โอ้ยหิว อ่าโอเคเอาไม่ไม่ไปเลยแป๊บนึงครับไม่ โอเคสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็กำลังอยู่เกม Minecraft เนาะโหเมื่อกี้ไม่ มือพลาดไปโดนไม้นะโอ้โหต้นไม้นะครับตัดไม้ครับตัดไปเรื่อยๆอันนี้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะ โอ้ยหิวด้วยดิ นะก็ หินมาจำนวนหนึ่งโคก็มาจำนวนหนึ่งนะครับ นี่เราได้ทำดาบแล้วด้วยนะ นะแต่ก็ไม่ได้ถ่ายตั้งแต่ตอนนู้นนะ โอเคสร้างบ้านเลยแล้วกันนะโอ้ตรงนี้สวยนะครับ อ่าผมใช้ texture pack อ่า texture pack อ่านี่ครับรอแล้วสิเนี่ยนะ texture pack อะไรอ่าชื่อ texture pack อะไรนะ จำไม่ได้ครับอ่าเดี๋ยวดูนะ texture pack เอ่อ โอ วี โอ Ovolistic อะไรสักอย่างนะอ่านไม่ออกนะครับบ่อยมันไปนะ ที่เราก็ได้ไม้มาจำนวนหนึ่งแล้วนะครับนะ นะครับ เดี๋ยวจะเป็น wooden plank นะฮะโอเค เรา ทำเตาเผาก่อนไหมฮะ นะเดี๋ยวไปทำเตาเผาก่อนแล้วกัน นะครับ อะไรเนี่ยตรงนี้ อ่ะนะ สร้างบ้านตรงไหนดีครับ อืม นะฮะ ว่าหนึ่งนะเดี๋ยวตั้งสถานะสกายสักครู่หนึ่งเดี๋ยว มีคนโทรมานะ ออฟไลน์ซะเลยนะโอเคง่ายดีนะครับ อ่า สร้างบ้านครับตรงไหนดีครับ เอ่อเก็บไก่ก่อนฮะไก่เก็บไปก่อนนะ เอากำ อ่ะนะ นะครับ สร้างเลยฮะ หน้าออกทางไหนครับทางทาง ทางนู้นเลยนะโอเค เราจะสร้างบ้านแบบเล็กๆดีกว่านะฮะเป็นเจ็ดคูณเจ็ดครับ ตอนนี้เวลาอู้ อ่าสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ด สองสามสี่ห้าหก อ่ะเจ็ด อ่าเอาทำกระจกเลยไหมฮะหรือว่าทึบไปเลย ทุบไปก่อนนะทุบไปก่อนแล้วกันเอากำ นะครับ อ่า นะ เอาตก ไม่ไม่รู้ได้ยินเสียงเกมมานะครับ เอาห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดกรัม นะฮะ นะครับ ก็นะวางโค้งบ้านไป ทำหลังคาเลยไหมครับ ทำเลยก็ได้นะ อ่า ตอนแรกนะครับก็เจอโคทางฝั่งนู้น ฝั่งไหนวะที่มีป่า ฝั่งไหนวะ น่าจะฝั่งนู้นนะ เออน่าจะฝั่งนู้นแหละครับได้นะ ก็ไปเจอโคมาแล้วก็ดูแจ่มว้าวเลยนะ อู้เสียงหลอน สาดเสียงหลอนมาจากไหนวะ เฮียกูก็ไม่ได้ลงถ้ำนะเว้ย อ่ะนะเอาไม้หมดกำเบย อ่ะนะครับแล้วก็ขุดโคมานะก็ได้ท็อตครับก็ปักครับปักสิครับ เมื่อได้มาแล้วก็ปักสิครับรออะไรนะ crafting table ครับ จริงๆผมก็ได้ทำไว้ crafting table เนี่ยแต่ว่า เออคือผมตีแล้ว มันหายไปไหนก็ไม่รู้นะ เหมือนจะไม่ได้เก็บนะครับทำอะไรดีฮะ ทำ pickaxe หินนะฮะ จุ๊บนี่สวยละสิเอา ทิ้งหาพี่อะครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะแม่ง ก็เลยหายไปนะครับเวอร์เศร้าเบยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมทำนี่ก่อน อ่าเขาเรียกว่า furnace นะครับ furnace ก็คือเตาเผานั่นเอง อ่าครับเทสแผ่นนี้สวยดีนะ จุ๊บอ่า ทำประตูครับอ่า จึ๊บนี่ได้ประตูแล้วอู้จะมืดจังเลยเพิ่งเที่ยงเองเหรอ อ่านะ นี่สนุกนะ นะฮะ หาอาหารนะ อืมขอโทษนะไก่ ไก่เยอะครับ ฝั่งนู้นอะฝั่งไหนที่มีต้นไม้อะกะอุ What the fuck ไก่อ้าวยังอยู่ ไก่เยอะนะเห็นไหมครับไก่เยอะนะครับขออีกตัวครับเอ็กนะหลับไปนะครับไก่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เลวีเหรอ ไอรอนเจ๋งเบยครับ เออโอเคครับให้ ให้เราลุ่งกว่านี้ก่อนแล้วค่อยลงนะ เอ่อจะลุ่ง part ไหนก็ไม่รู้นะ อ่ะอันนี้คือแรกเราจะเอารอดให้ได้นะฮะ คุกชิเกตนะ ทำอะไรอีกครับ ขวานด้วยไหมฮะหินไม่พอนะครับไปขุดหินก่อนนะฮะ หินต้องใช้นะครับ นี่คือเอ่อเขาเรียกว่ากรวดกรวดใช่ป่ะครับหินกรวดนะฮะ เฮ้ย กรวดเยอะว่ะ นะ ขุดครับหิน เราจะลงถ้ำคลิปไหนกันดีครับ part ไหนดีฮะ จริงๆผมว่าจะอยู่ในรูแล้วนะแต่ว่าก็ตัดไม้มาเยอะนะก็เสียดายอุตส่าห์ตัดมานะก็ ก็นะก็เลย สร้างบ้านแล้วกันนะ นะครับ น่า โอเคนะครับก็ได้ซื้อไมค์มาใหม่ด้วยนะก็เลยลอง ลองใช้ไมค์หน่อยนะ โอ้เสียงเพลงมาละ ได้ยินกันหรือเปล่าครับ เสียงเพลงเพราะมากเพลงไหมครับเพราะนะครับผมยอมรับเลย อ่า ซีกหนึ่งนะตอนนี้ได้มาโอ้สามสิบสามแล้วเจ๋งเลยครับ สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด อ่าสามเจ็ด แปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สาม อ่ะสี่สองเหรอ อืมสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกครับ โอเคนะฮะ เสียงเพลงดังไปไหมเอ่ย สักสี่สิบอ่ะนะ อ่ะ ไก่ นะเร็วๆด้วยนะ ทำกล่องก่อนครับทำกล่อง กล่องเดียวก่อนนะได้นะ เชสนะครับเชสอ่ากล่องครับใส่ครับใส่ ใส่ไปเบยอึ๊บจุ๊บนะครับอ่า เอาไก่ what the fuck ทำท็อตไหมครับทำท็อตก่อนนะ ท็อตท็อต กำนะ อ่ะผมทำแค่นี้พอแล้วกันนะครับมาซะเยอะเลยนะครับ ปักแถวๆบ้านนะ อืม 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 นะฮะ ปักเพื่ออะไรครับเพื่อกันมอนนะอู้ไข่ ไข่ไข่มีไว้ทำอะไรครับไข่มีไว้ทำเค้กนะครับกับ อ่าปลาเล่นนะฮะ อืม ฮะ ไข่ไว้ทำเค้กกับปลาเล่นนั่นเองนะ โอ้ยเฮ้ย อ่ะ กำแล้ว ได้หินเนื้อกู ได้หินเยอะเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะเราตกมาตรง iron ปะ โห iron เยอะนะฮะ iron เยอะ เออแล้วก็ coal แล้วก็ iron ค่อยลงครับค่อยลงคือผมไม่อยากจะลงตอนนี้นะ อ่ะเจอดินยังเนี่ย ตกเลวีเลยนะ อ่ะถึงแล้ว อ่าถึงแล้วครับ โอ้เรารอดแล้ว อ่า เออ เชี่ยตกได้ไงเนี่ย นะ จะมืดแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะฮะให้เราเข้าบ้านครับ ได้หินมามากมายเลยทีเดียว อ่าไข่ไข่ปลาเล่นครับอ่ะ ทอดเหลืออันหนึ่งครับ อืม ตรงนี้นะ นะ ทำอะไรครับ อืม อืมกินไก่ครับ โอเค อันนี้ทำอะไรกันดีครับบูมอนไหมฮะ น่ารักน่ารักเชียวนะ อืมตอนนี้นะครับเราเวลหนึ่งแล้วนะครับ <laughs> อ่ะ เลเวลสามารถทำอะไรได้นะฮะเลเวลก็สามารถ enchant ได้สิครับ นะ ก็เดี๋ยวให้เรามี diamond ก่อนนะ เราถึงจะ เอ่อ enchant นะครับ ต้องมี diamond อ่าประมาณห้าอันนะเพื่อทำ pickaxe diamond ก่อนนะ พอทำ pickaxe diamond เสร็จแล้วก็ แล้วก็ไปเอาอีกสองเม็ดนะไปวางอ่าเดี๋ยวนะ อ่าครับ สมมตินี่คืออ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ obsidian นะครับวางอย่างนี้นะครับ จึ๊บนะครับแล้วก็สมมตินี่คือเพชรนะ นี่นะครับนี่คือเพชรนะครับแล้วส่วนสมมตินี่คือหนังสือหนังสือ อ่ะวางอย่างนี้นะครับมันก็จะได้ เอ่อ enchantable นะครับ ใช่ปะโต๊ะ enchant วู้ มืดแล้ว มืดแล้ว ออกจากบ้านครับมืดแล้วนะ มันจะอยู่ตรงไหนครับ เตรียมดาบไว้ก่อนนะ อันตรายอยู่รอบด้านนะครับ อืม ไปเข้าบ้านก่อนเนอะ อ่าทำอะไรดีครับ อืม อ่านะครับ ลบพื้นบ้านเลยนะครับ อืม ลบไปฮะลบไปเอเอเอ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปโชว์บ้านในอ่าใน มันตินะครับก็นะ ถือว่าสวยอยู่ พอตัวเลยนะคือไม่ได้ไม่ได้ชมตัวเองนะ แต่เธอจะไผ่นี่ว่าสวยนะอ้าวนั่น โอ้กำ มันคุณได้ cobblestone แล้วกัน เอาไก่ ไก่ย่างอ่านะครับไก่ย่าง เออ แล้วบ้านปลอดภัยไหมครับ ไม่เอาดิ เออเดี๋ยวนะไม่มีมอนเลยนั่นไง คิดไว้แล้ว ทำไม มันเกิดยังครับ monster ไม่เกิดทีนะ อ่ะ อืม ทำไมต่อ ไม่อยากจะทำ อ่า เออ ทำไมดีครับ เออ เดี๋ยวก็จะมี monster เกิดนะอีกไม่นานแน่ๆนะ เจาะรูบนเรือ โอ้ น่าดูลาดราวข้างบนเฮ้ย Enderman เดี๋ยวมองมันนะ Skeleton เจอแล้วเจอตัวนึงละ เฮ้ยอย่ามองมันนะ Enderman อันตรายนะครับ Enderman เนี่ย เดี๋ยวตันหนึ่งน้ำ นี่ตัวอื่นเลยเหรอ เอ่อ อืม Skeleton ถ้ามีธนูผมสอยแล้วเนี่ยเออ achievement ปี ยิงธนูใส่ skeleton ในระยะไกลนะฮะ ประมาณห้าสิบเมตรอ่ะห้าสิบเมตรนะ นี่คืออะไรครับ เอ่อน่าจะเป็น furnace นะครับ หนังสือนะหนังสือถามว่าทำไมผมถึงได้ achievement แล้วก็ ผม ทำใน multi นะฮะ หนังสัตว์นี่ก็นะได้มาจาก multi เหมือนกันแต่ไอ ที่ขี่หมูเนี่ยไม่รู้ครับยังไงวะจำไม่ได้ ไม่ใช่จำไม่ได้นะไม่เป็นเลยนะโอ้ยมี achievement ในนี่อยู่ทำฟาร์มค่ะ ใน achievement achievement เขาเขียนว่าอ่า time to farm แปลว่าได้เวลาทำฟาร์มนะฮะ ผมต้องการ achievement ครับ อ่ะนะ ผมต้องการ achievement เท่านั้นนะจุ๊บนี่ได้แล้ว achievement นะ time to farm นะเอาเก็บไว้ก่อนนะฮะ โอ้เที่ยงคืนแล้วอาจารย์ครึ่งเสี้ยว จะเห็นว่าในซิงเกิลเนี่ยเวลามันเดินเร็วกว่าใน multi นะเพราะว่าใน multi มันมี เพื่อนเล่นด้วยค่ะมันก็เลย อู้เจอซอมบี้เนี่ยซอมบี้หน้าหล่อนั่นเองใช่ซอมบี้หน้าหล่อจริง จริงๆนะเดี๋ยวซูมให้ดูเลย จุ๊บซอมบี้ครับ มันว่าอะไรครับ ก็จะเห็นได้ว่าดอกกุหลาบของ texture pack นี้นะสวยนะครับ มา นี่นี่นี่อ่าหน้าเหมือนเราเลย นะครับแต่เขาหน้าเขียวนะ อ่า ตรงนั้นคุณสเกล ตรงนั้นคุณบี้ ตรงนั้นคุณเอนเดอร์อย่าไปมองเขานะเออคุณซอมบี้หายไปแล้วนะ คือถ้าเกิด mod ออกไปจากสายตาคนนะมันก็จะหายไปนะ มันเป็นอะไรที่โอ้กลาง <laughs> เป็นอะไรที่เยี่ยมยอดมากเลยนะ ถ้าเกิดส่วนตัวแล้วก็ชอบนะเดี๋ยวไอ้แผ่นนี้มันเป็น ยูโต้คราฟดีครับมันเป็นเหมือนเก๊ะนะเอาเท่ดี ตัวนี้ก็นะสวยดีนะครับ ส่วนที่ปรุงยาก็นะผมก็ปรุงยาไม่ค่อยเป็นหรอก เอ่อผู้หัดปรุงไปใน multi นะคือใน multi เนี่ยมันมี ที่ซื้อใช่ไหมฮะอ่าก็ซื้อ ซื้อซื้อมานะลองทำดูก็ ใส่ไอ ใส่อะไรวะแตงโมครับแตงโมทอง ใช่ป่ะแตงโมทอง ใส่แตงโมทองกับ redstone ครับ แตงโมทองก็คือทำให้เป็น night vision ครับ night vision ก็คือมองเห็นตอนกลางคืนนะฮะ ส่วน redstone ก็คือทำให้ยามีระยะเวลาใน การ อยู่เนี่ยนานนะครับนาน อ่าบู๊หน่อยครับบู๊หน่อยแล้วกันนะ ไม่ได้บู๊มันก็ไม่หนุกนะอย่าไปมอง Enderman นะครับ มา มัวบ่นอยู่ก็ไม่ได้อะไรนะไปบู๊หน่อยแล้วกันนะ เมื่อกี้เห็นโอ้นั่นไง skeleton โอ้ skeleton สวัสดีครับ เฮ้ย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 ไปไหนอะ เฮ้ยตรงนั้นมีแสงด้วยอะไรวะเอ้าเออ อ่ะ ข้างล่างมีอะไรครับวู้ ลาวานั่นเองนะ ใกล้ๆบ้านเรานี่ทำเยอะนะครับ นะเราได้กระดูกมาแล้วนะครับ อืมนี่เจอแล้ว รอให้เช้าแล้วเราจะมาดู เอ่อมอนร้อนแรงกันครับ เฮ้ยนี่เสียงกระดูกแถวๆนี้อยู่ไหนวะ ตรงนี้ก็ลาวาแล้วทำไมลาวามืดครับ เกิดอะไรขึ้นกับลาวา ว่ามันเป็นบั๊กทาง texture pack ครับอู้เจอพี่บี้เยอะแยะเลย พี่บี้สวัสดีครับพี่บี้พี่บี้ ไอ้เหี้ยนั่นไงนะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ เฮ้ย อือหือ ไอ้ไอ้ไอ้กระดูกลงไป ลงไป ลงไป พี่บี้ครับสวัสดีครับพี่บี้ไอ้ผีหน้าเขียวไอ้ผีหน้าเขียวอ่า เย่ ตอนนี้นะครับเลเวลสามแล้วนะครับอู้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  creeper มาเบลนะครับนั่นก็ creeper นู่นก็ creeper อ่ะอ่ะ เฮ้ย creeper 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 โอ้ มันเกิดที่ไหนเนี่ย อ่ะ เจอลาวาแล้วครับแสดงว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้ทางนี้น่ะ โอ้นั่นไงครับบ้านเรา อ้าย เช้าแล้วอากาศแจ่มใส เย้ เรา เอาชีวิตรอดในคืนแรกเราก็เกิดอาการ fail ด้วย creeper นะครับคือผมเศร้ามากเลยเนี่ยนะ โดน creeper บัม หลับเลย ประตูอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ประตูไปทางนู้นนะ เดี๋ยวเราจะมาดู monster ร้อนแรงครับเนี่ยขนาด easy นะครับเนี่ยผมไม่รอดแล้วนะ ไม่ไรครับอ่ะเลเวลเลเวลไปหมดเบย นะเดี๋ยวตอนลงถ้ำก็ได้เยอะเอง ผมต้องไปเอาอาวุธผมก่อนโอ้ อุ้ย นะครับมีซอมบี้กับ Ender นะครับ อ่ะ ร้อนแรงโอ้โหร้อนแรงร้อนแรงเหรออู้ไฟไหม้ สัตว์อ่ะนะครับ นี่นะคือที่ creeper บุ้มไปมาตะกี้นะครับ ภาระกูตลอดเลย คือคุณ Enderman ครับก็เขาจะเหมือนนักเลงทั่วไปนะครับคือ ถ้าเราไม่ไปมองหน้าเขานะฮะเขาเขาก็จะไม่ทำอะไรเรา แต่ถ้าเกิดเราไปมองหน้าเขาเท่านั้นแหละครับ แม่ตีเอาตีเอาเลยครับ เรียบร้อยครับ โอ้โคเยอะนะครับโคเยอะมากอ่ะนี่ก็ได้มาอีกอันนึงนะ เอ้า นะ ไปขุดโค นะครับเลเวลผมก็ไปหมดละเดี๋ยวก็จะได้จากการขุดโคนี่ครับคือได้เยอะเลย สเกลดิ้งถึงสเกล ช่างมัน ขุดโคครับ ได้ยินไหมฮะ เสียงเหมือนกระดูก มัน หลุดอะค่ะกรอกเกรกกรอกเกรก โอ้ย What the fuck วันนี้มีอะไรวะ ขึ้นไปดูหน่อยนะครับ อ่าครับสำหรับชีวิตรอดคืนแรกนะครับผมไม่รอดนะฮะ เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ ช่างมันนะ โคดีกว่านะ ครับสักครู่นะครับครับมาต่อนะครับ นะครับ ก็ใกล้จะเปิดเรียนแล้ว นะก็เดี๋ยวไปซื้ออุปกรณ์การเรียนสักหน่อยนะฮะ ทำไมน้ำเป็นสีม่วงวะ อ่ะช่างมันเถอะ อ๋อมันเป็นน้ำเน่านะน้ำเน่าของ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ อู้โคเต็มเบย โอเคครับก็สำหรับเอาชีวิตรอดก็คืนแรกนะฮะผมไม่รอดนะ เฮ้ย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 เสียงเสียง รู้สึกว่าผมพูดหลายหลายครั้งแล้วนะผมไม่รอดเนี่ยนะ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่รอดนะ ก็คง ก็เดี๋ยวถ่ายถ่ายไปเรื่อยๆนะถ่ายต่อเรื่อยๆอยู่แล้วนะ ไก่เยอะเกินไปไหมเนี่ย อ่ะไปอยู่กับแม่มึง ไก่ไม่เกิด ไก่ไม่เกิดเลย อูไข่ เกิดสิ ไก่ไม่เกิดอ่ะ เกิด ไก่ไม่เกิดโอเคครับกลับบ้านเราก่อนนะตอนอื่นนะเราต้องกินไก่ล่อไก่นะเอ้ย อ่า โอเคครับนี่คือบ้านเรานะ โอ้นี่ไข่ ไม่เกิดอีกแล้ว จุ๊บไม่เกิดแล้ว เอาผลดอกไม้หน่อยฮะ เออนะ จุ๊บอ่า อ่า โอเค นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ นะผมตายนะครับก็เฮ้ยไม่ได้ใส่รองเท้าหรอ คุณป่าเลยเนี่ยอ่าถือหน่อยนะ ครับเป็นเป็นเกมที่ขุดนะฮะ ก็ต้องถือดาบหรือนี่ดินี่แล้วกันนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ นะผมตายนะครับก็ จบคลิปนะเพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเฮ้ย ปิ้ว